พราวพราวพราวดาวมันดังดวงดาวที่สงคราม
และสำหรับช่วงนี้นะคะ วันนี้เราคุยกันเรื่องความสวยความงามมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น activity ในช่วงนี้เป็นยังไงเกี่ยวความสวยความงามหรือเปล่า
นำเสนอ
เกี่ยวกับอะไร
ช่วงนี้ดึกแล้วก็ต้องเจอเด็ก แต่เป็นเด็กรุ่นใหม่
อ๋อ
ไม่ได้นะคะ
ค้าง
ต้องบอกว่าเป็นน้องๆที่ทาง JSL เขาปลุกปั้นมาเลย เก่งทุกคน แต่วันนี้เขาจะมา Extreme Makeover กับเรา พบกับทั้ง 4 ท่านเลยนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ ไม่เด็กเท่าไหร่นะเขาเรียกรุ่นสาวรุ่นสาว
ตอนแรกคุณผู้ชมฟังก่อนนะคะว่าน้องๆทั้ง 4 ท่านเนี่ยไม่ธรรมดา เพราะทั้ง 4 ท่านเนี่ยเป็นแชมป์มาก่อนแล้ว และชิงแชมป์กันเองด้วยใช่ไหมคะ จากรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะคะ มารู้จักเขาแต่ละท่านกันดีกว่าค่ะ
ชื่อน้องโมค่ะ มาจากจังหวัดราชบุรีค่ะ
ครับชื่อหนุ่มครับ มาจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
พึ่งค่ะจากลพบุรีค่ะ
ครับ FM ครับ จากจังหวัดศรีสะเกษครับ
นี่
น้องคนแรกเลยดีกว่าไหนลองว่าที่เราเก่งทางด้านไหน
ก็
น้องมุกทำอะไรจ๊ะ
ร้องลิเกค่ะ
อุ้ยหน้าตาเงี้ยแล้วนึกว่าเขาจะแรปนะ
เป็นนางเอกลิเก
อ๋อเหรอ
นางเอกเลยเหรอคะ ว้าวโชว์สักนิดได้ไหม
โชว์สักนิดเลย
เป็นกลอนสดด้านศิลป์ขอบคุณทุกท่าน มากะหลายถิ่น น้ำใจมีสิ้นดีแสน จงรักสินไทย ด้วยใจศรัทธา ให้อยู่คู่ฟ้า คู่แฟน
โอ้โห ดังแน่
ถ้าจะเอาน้องคนที่สองเลยดีกว่า
อ๋อผมก็เป็นนักร้องลูกทุ่ง แต่ว่าวันนี้จะมาโชว์เพลงป๊อป
วันนี้จะมา mix กันให้ฟังใช่ไหม
ได้ครับ
เห็นไหม
จัดไปเลย
ถึงหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
โอ้โห เดี๋ยวดังคนต่อไป
แล้วก็ไหนบอกว่า mix กับลูกทุ่งไง
มีหางเสียงนิดหน่อย
อ๋อ
มีลูกคอพี่ป้อน
ใช่ครับ
มีเงยในหางเสียงมันต้องเป็นไงหางเสียง
ถ้าเป็นหางเสียงของลูกทุ่งก็จะเป็นแบบ เธอเป็นของเขา แต่ถ้าเป็นป๊อปก็จะเป็น เธอเป็นของเขา
โอ้
เนี่ยชัดเจน
ไม่จะได้ไปหัดร้องมั่ง ตายแล้วสองท่านที่เหลือจะเอาอะไรโชว์ล่ะเนี่ยสู้ไหม
สู้อะ
จ้ะ
มองหน้าใจแห้ง ฟ้าดินเหมือนแกล้งสาบแช่งชาวนา สงสารบิดรมารดา กู้เงินเขามา น้ำตาท่านริน
โอ้โห
เสียงหวานมาก
น้องอะไรอีกทีนะ
น้อง
น้องพึ่ง
ดังคนต่อไป
จัดเต็มนะคนสุดท้ายเนี่ยอย่าให้เสียชื่อพี่อะ
เจ็บหัวใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า อยู่ไปฉันคงจะบ้า ข้าเถิดนะยุพิน
หนา โอ้ย ดีจริงๆแต่ละคน
แบบเนี้ยต้องบอกได้คำเดียว
ว่า
ผ่าน
ผ่านใช่ไหม
ผ่าน
เสียงผ่านหมดแล้วแหละ
แน่นอนแหละคุณภาพคุณภาพจากภายในมาละ ความสามารถเต็มเปี่ยม หลังจากที่ไป make over ปุ๊บก็จะมี MV มาให้ดูกันตอนท้ายรายการ
เดี๋ยวได้ดูแน่ตอนปิดรายการนี้เอาละค่ะ วันนี้เราทั้งหมดคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันศุกร์หน้ากับ Proud Night สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Running into you after all this time is like running in a dream of mine. I'm flailing around and falling down, lumbering in my slumbering state of mind.
อ้อมแขนที่เธอกอดฉันยังอุ่นเสมอ เป็นเหมือนพลังจากเธอให้ฉันก้าวไป เนิ่นนานมาจนวันนี้ ทุกทีฉันยังอุ่นใจ เธออยู่ตรงนี้เธอเป็นคนดีคนเดิม
แม้อาจเป็นได้เพียงความฝันของเธอแต่เธอจะรู้บ้างไหม เธอก็คือลมหายใจของฉัน
หากไม่มีเธอวันนี้คงไม่มีฉันความฝันคงเป็นแค่ฝันใจฉันคงไม่มีความหมายความรักที่เธอให้ฉันวันนั้นมันมีค่ามากมาย ไม่รู้จะมีสิ่งไหน มามอบให้เธอแทนคำว่าขอบคุณ
ตอบแทนที่ฉันคนนี้มีค่าพอไหม หมดทั้งหัวใจก็พร้อมมีใจให้เธอ จะทำเพื่อเธออย่างนี้ จะเคียงข้างเธอเสมอ เป็นของเธอจากนี้และตลอดไป
แม้อาจเป็นได้เพียงความฝันของเธอแต่เธอจะรู้บ้างไหม เธอก็คือลมหายใจของฉัน
หากไม่มีเธอวันนี้คงไม่มีฉันความฝันคงเป็นแค่ฝันใจฉันคงไม่มีความหมายความรักที่เธอให้ฉันวันนั้นมันมีค่ามากมาย ไม่รู้จะมีสิ่งไหน มามอบให้เธอแทนคำว่าขอบคุณ จะมีแค่เพียงใจฉัน มอบให้เธอแทนคำว่าขอบคุณ
เราอย่าดูถูกคนดู เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดูถูกคนดูนั่นคือเราดูถูกตัวเอง
ทำงานนะให้คิดว่าเราเป็นทองคำโดนไฟไงมันก็ยิ่งสุกมายิ่งผ่องเราอยู่ตำแหน่งไหนเราก็ทำงานให้ดีที่สุดท้ายสุดมันส่งผลเอง